คุณผู้ชมฮู้บ่ครับ หากเว้าถึงอาหารอีสานบ้านเฮาแล้วล่ะก็ ขอบอกเลยว่าบ่มีไผบ่ฮู้จักอย่างแน่นอน เพราะอาหารอีสานบ้านเฮาทุกมื้อนี้โด่งดังไปทั่วประเทศและทั่วโลกเลยก็ว่าได้ มื้อนี้แอดสิพาทุกท่านมาฮู้จักกับ 10 เมนูอาหารอีสานยอดฮิตที่เป็นที่นิยมทั่วประเทศกันนะครับ ขอบอกเลยว่าอาหารอีสานบ้านเฮารสชาติจัดจ้านและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของอาหารพื้นบ้านอีสานเลยก็ว่าได้ ซึ่งจุดเด่นนี้ของอาหารอีสานบ้านเฮาก็คือใส่วัตถุดิบพื้นบ้าน เช่น ปลาร้า สมุนไพร และพืชผักพื้นเมือง นอกจากนี้ยังมีรสชาติจัดจ้านเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวาน หอมปลาร้าเป็นเอกลักษณ์ ตามมาเบิ่งกันเลยนะครับว่า 10 เมนูยอดฮิตมีอิหยังแหน่ อันดับ 10 แจ่วบองหรือปลาแดกบอง แจ่วบองหรือปลาแดกบองเป็นการนำปลาแดกตอนหรือปลาร้าตอนมาตำเป็นน้ำพริกปลาร้าปรุงด้วยสมุนไพร เช่น หอมแดง ตะไคร้ พริกแห้ง นำมาทานคู่กับผักสดหรือข้าวเหนียวก็แซ่บหลายเด้อครับพี่น้อง เมนูนี้รับรองว่าทั่วภาคอีสานเฮาและทั่วประเทศไทยฮู้จักกันเป็นอย่างดีเลยครับพ่อแม่พี่น้อง อันดับ 9 ปลาร้าทรงเครื่อง ปลาร้าทรงเครื่องหรือปลาแดกทรงเครื่อง เป็นการนำปลาร้ามาปรุงรสคลุกกับสมุนไพร เช่น หอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูด นำมารับประทานกับผักสด ทุกบ้านต้องมีเลยล่ะครับ แซ่บหลายขอบอกเด้อครับพี่น้อง เป็นเมนูหนึ่งที่ภาคอีสานบ้านเฮาหรือทุกภาคทั่วประเทศไทยขาดบ่ได้เลยก็ว่าได้เลยครับ อันดับ 8 ข้าวจี่หรือข้าวกี่ ข้าวจี่หรือข้าวกี่เป็นการนำข้าวเหนียวนึ่ง ปั้นเป็นก้อนกลมๆโรยเกลือ ซึ่งนำมาย่างไฟแดงๆ โอ้ย ข้าวจี่แหมนี่แซ่บหลาย หรือสินำมาซุปไข่แล้วนำมาย่างจนหอมเกรียมก็แซ่บเป็นตาหน่าย หน้าหนาวแบบนี้ผิงไฟไปนำ จี่ข้าวจี่ไปนำ กินลืมไปเลยว่าผิงไฟจนขาแหมเลยล่ะครับพี่น้อง อันดับ 7 ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้เป็นการนำหน่อไม้มาคลุกเคล้ากับสมุนไพรและน้ำปลาร้า รสชาติกลมกล่อม อ้อ ขั้นก่อนตามต้มหน่อไม้เนาะครับเนาะ ก็สิต้มใส่น้ำใบยะนางนำเด้อ เพื่อให้รสชาติแซ่บและก็กลมกล่อม อันนี้เป็นเคล็ดลับชาวอีสานเลยล่ะครับ อันดับ 6 แกงอ่อม แกงอ่อมเป็นแกงพื้นบ้านที่ใส่ผักหลายชนิดและเนื้อสัตว์ เช่น เนื้องัว หมู หรือไก่ ปรุงด้วยสมุนไพรและน้ำปลาร้า แซ่บนัวบักขนาด แกงอ่อมนี่เป็นอาหารยอดฮิตเด้อครับเด้อ ตามร้านอาหารอีสาน หรืออาหารทั่วไปตอนนี้ก็มีขายกันอย่างแพร่หลาย ถือเป็นเมนูอาหารยอดฮิต เป็นกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ดีเด้อครับพี่น้อง สำหรับแกงอ่อมอีสานบ้านเฮา <laughs> อันดับ 5 ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสานเป็นไส้กรอกที่หมักแบบพื้นบ้าน มีรสชาติเปรี้ยวเค็ม นิยมกินคู่กับผักสดกับข้าวเหนียว นอกจากนี้ยังนิยมมาเป็นกับแกล้มแกล้มเหล้าขาว ขอบอกว่า กินเหล้าขาว แกล้มกับไส้กรอกอีสานนี่ ฟินหลายเด้อครับพี่น้อง บ่สนใจเหล้ากินแต่ไส้กรอกก็ได้เด้อครับ <laughs> อันดับ 4 ต้มแซ่บ ต้มแซ่บเป็นต้มซุปที่มีรสชาติเปรี้ยวเผ็ดนำ นิยมใส่เนื้องัว เนื้อหมูหรือซี่โครงหมูกระดูกอ่อน เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ขาดบ่ได้สำหรับอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ เป็นอาหารยอดฮิตขึ้นภัตตาคาร ร้านอาหารทั่วไป ต้องมีว่าซั่น ลูกค้าถามหาแน่นอนสำหรับต้มแซ่บ เผ็ดจัดจ้านซี้ดซ้าด ขอบอกว่าแซ่บหลาย อันดับ 3 น้ำตก น้ำตก อันนี้คือชื่อเมนูอาหารเด้อครับเด้อ บ่แม่นน้ำตกที่เฮาไปเล่นน้ำกันเนาะครับเนาะ น้ำตกก็สิคล้ายๆลาบ แต่เพิ่มน้ำซุปและเน้นรสเปรี้ยวเผ็ด มักใส่เนื้อย่างเป็นส่วนประกอบ มีทั้งเนื้อน้ำตก น้ำตกหมู รสชาติขอบอกเลยว่าแซ่บจนลืมผัว <laughs> เป็นกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ อันดับ 2 ลาบ ลาบบ่แม่นโชคลาภเด้อครับ อันนี้คือลาบเนื้อนะครับ ลาบถือเป็นเมนูเนื้อ นำมาสับคลุกเข้ากับเครื่องปรุงและข้าวคั่ว มีทั้งลาบหมู ลาบเนื้อ ลาบเป็ด ลาบไก่ สารพัดลาบ ขอบอกว่าแต่ละเมนูนี่แซ่บตะนายเด้อครับพี่น้อง อ้อ ลาบปลาตองปั้นเหนียวก็แซ่บเด้อครับพี่น้องเด้อ ลาบปลาตอง ลาบปลาสอย โอ้ย ฟิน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  อาหารอีสานบ้านเฮา แล้วก็มาถึงอันดับ 1 นะครับ ตำบักหุ่งหรือส้มตำ ตำบักหุ่งหรือส้มตำ ถือเป็นอาหารยอดนิยมอันดับ 1 มีทั้งตำไทย ตำปู ตำปูปลาร้า และตำซั่ว และมีนอกจากนี้ยังมีตำอีกต่างๆหลายชนิดนะครับ รสชาติแซ่บ เผ็ด เปรี้ยว หวาน ครบรส แซ่บจนน้ำลายไหลกันเลยล่ะครับพี่น้อง อ้อ ตำบักหุ่งหน้านี้ใส่บักกอกกะแฮงเพิ่มรสชาติแซ่บบักขนาดเด้อครับ ขอบอกว่าเมนูนี้ขาดบ่ได้ เป็นอาหารยอดฮิต อาหารประจำบ้านของภาคอีสานบ้านเฮาเลยก็ว่าได้เนาะครับเนาะ และนี่ก็คือ 10 เมนูอาหารอีสานยอดฮิตที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายเด้อครับพ่อแม่น้อง เพราะอาหารเหล่านี้สะท้อนวิถีชีวิต และวัฒนธรรมการกินของชาวอีสานที่เรียบง่าย แต่แฝงด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวที่ยากสิภูมิภาคอื่นสิเลียนแบบได้ ฝากกดติดตามช่องของเฮาแหน่เด้อครับ เพื่อทุกท่านสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเฮา สำหรับมื้อนี้แอดต้องขอลาไปหาจี่ข้าวจี่จ้ำปลาแดกบองก่อนเด้อครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ